ครับ อ่า สวัสดีคนที่ชอบรถพับรถ Dahon นะครับอ่ามาดูว่า อ่าเรา จะอัพยังไงจะแต่งยังไงอ่าที่จะ ให้รถมันน่าดูสักหน่อยนะครับคือตอนนี้ผมก็เก็บรถเก่าเอามาทำนะครับ คือรถเก่าจากญี่ปุ่น ซึ่งราคามันก็ไม่แพงมากเท่ากับรถใหม่แต่เราก็เอามาทำ อ่าอัพเกียร์อัพเบรกอัพ อื่นๆนะครับเท่าที่เราจะทำได้ครับลองมา ดูครับถ้าใครสนใจเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำไม่เป็นก็ปรึกษาได้นะครับเนี่ยลองมาดูแล้วตามผมมาดูครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เรา ทำที่เรา อ่า ใส่เข้าไปอ่ะเออ มัน มันน่าดูตรงไหนขนาดไหน ผมว่า มันก็ เป็นรถใหม่ดีๆเนี่ยแหละครับคันหนึ่งขึ้นมา อ่า แล้วแต่เราอยากจะใส่เลยตามงบประมาณนะครับ ถ้าเผื่อใคร มีน้อยมีมากก็ลองดู เท่าที่ทำได้ครับ รู้สึกคันนี้ผมก็จะเปลี่ยน ไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เพิ่ม เปลี่ยนหลักอานเปลี่ยนเบาะเปลี่ยน ใส่กระเป๋า ก็เปลี่ยนยางใน ครับ ภาพเดิม ก็ต้องรื้อออกมาถอดครับกอง เปลี่ยนอ่ามีอะไรที่ <laughs> ดูไม่ได้เลยครับตอนที่ถอดออกมาเอออ่า ครับ Dahon ตอนนี้ผม ซื้อมือสองมา แล้วก็ เอามาอัพใหม่ ในราคาที่ประหยัดครับเรียกว่า ยกระดับคุณปู่ Dahon เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ซื้อน้องมาจากแม่สอด ผมก็ มาลองปรับโน่นนี่นั่น อย่างละนิดละหน่อย มันก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ จาน บันไดก็เป็นของไลโปเป็นห้าสิบแปดนะครับเป็น ชิมาโน่ ดีทีชิมาโน่ก็เปลี่ยนออกใหม่ครับเป็นแปด speed เปลี่ยนเป็นแปด speed ได้มา กระเป๋า ป้ายทะเบียน <laughs> เอามาทำให้หล่อขึ้นเอามาทำให้หล่อขึ้นนะครับ หลักอานไลโป เบาะก็ เอาของเก่าที่บ้านนะครับพอดีผมก็ปั่นจักรยานอยู่พอดี แฮนด์ก็ของ Dahon อ่าเป็นอ่าคอหนีบนะครับเปลี่ยนจากคอจุ่มเป็นคอหนีบ ก็ดูหล่อขึ้น ตะเกียบ อ่า เปลี่ยนใหม่ อ่าสายเบรก กระติกน้ำแฮนด์สับเกียร์ก็เป็นชิมาโน่เป็นแปด speed นะครับ อ่า มือเบรกแปด speed ก็เอาของเหลือๆนะครับมาใส่ ก็ดูหล่อขึ้นกว่าเดิมบันได อ่าก็เปลี่ยนใหม่ ไม่รู้เป็นของอะไรนะครับบันได ก็โอเคอยู่ครับ อืมยางในก็ต้องเปลี่ยนเป็น หัวจุกที่แบบ อ่า ในเมืองไทยใช้กัน อืมราคารวมๆคันนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่นหน่อยๆครับก็ ก็โอเคอยู่ครับถ้าซื้อใหม่มาทำก็ต้องสามหมื่นขึ้น ครับรวมรถรวม ต้องสามหมื่นกว่า